รู้สึกว่าคุณภาพเสียงของตัว VIAIM เนี่ยมันจะมีความเป็นกลางค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็พวกเสียงรายละเอียดดนตรีหรือว่า stage พวกนี้ครับก็ถือว่าแยกออกมาได้กำลังดีเลย
จากที่ฟังมาก็คือเพลงที่เคยฟังไม่เหมือนเดิม เบสมันหนักขึ้น แล้วก็เสียงนักร้องมันเบาลง คือเหมือนดนตรีรอบๆอะดังกว่าเพลงทั่วๆไปที่เคยฟังอะไรเงี้ย
เสียงของมันเนี่ยจะมีความผมใช้ว่าครบรสดีกว่า มันจะให้มาแบบครบที่สุดเท่าที่หูฟังสักตัวหนึ่งมันจะขับออกมาให้เราได้
ถ้าหูฟังสักตัวหนึ่งจะต้องมี AI คุณอยากให้ AI มันทำอะไรกับเราได้บ้าง นี่คือหูฟัง VIAIM Recdot Earbuds หูฟังที่ชูจุดเด่นในเรื่องของการใช้งาน AI ทั้งชีวิตประจำวัน แล้วก็การทำงาน เพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆที่เราจะคุยกัน คือการใช้งาน AI ที่อยู่ในหูฟังรุ่นนี้ แล้วค่อยมาปิดท้ายด้วยฟีเจอร์พื้นฐานของการเป็นหูฟังว่าหูฟังรุ่นนี้ยังทำงานได้ดีอยู่หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยครับ วนกลับมาที่คำถามแรกที่เราทิ้งกันไว้ก่อนหน้านี้ครับ ผมได้ลองถามทีมงานของ Tump Yung ดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าหูฟังนั้นมี AI ใส่เข้ามาให้เขาอยากได้อะไรบ้างจากหูฟังรุ่นนั้นนะครับ มีหลากหลายคำถามเลยครับ หลักๆ ก็จะมีบอกว่าคนที่อยากได้ให้มันบันทึกทุกสิ่งที่เราได้ยินไป หรือจะเป็นคนที่อยากได้การแปลภาษาแบบเรียลไทม์จากตัวหูฟังนะครับ หรือบางคนนะครับบอกว่าไหนๆก็บันทึกเสียงได้แล้ว งั้นช่วยสรุปสิ่งที่ได้ยินมาให้หน่อย เป็นข้อความให้อีก step หนึ่งจะทำได้หรือเปล่านะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาครับหูฟังรุ่นนี้ทำได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ทำได้ดีมากๆด้วย ซึ่งเราจะมาเจาะฟีเจอร์ AI เหล่านี้ให้คุณได้ดูกันนะครับว่าหูฟังรุ่นหนึ่งที่มี AI ในการใช้ชีวิตและก็ในการทำงานเนี่ยนะครับมันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ฟีเจอร์แรกเลยนะที่ผมรู้สึกว่าแบบอันนี้ว้าวมากก็คือฟีเจอร์ Flash Record นะครับมันเป็นการบันทึกเสียงหรือว่าเป็นการบันทึกการโทรแบบเร็วๆได้โดยการบีบค้างที่ก้านหูฟังนะครับอย่างแฟนเราโทรมานะครับบอกว่าให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือฝากซื้อของแล้วเรากลัวลืมเรากดอัดไว้ได้เลยครับเขาก็จะเก็บไว้ให้แล้วก็สามารถแปลงเป็นข้อความนะครับให้เราทำ to do list ได้ หรือสรุปให้เราในภายหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าเรามองในมุมของการทำงานหรือว่าการเรียนเนี่ยนะครับเราสามารถจะจดบันทึกสิ่งที่เรากำลังประชุมอยู่นะครับหรือว่ากำลังเรียนอะไรบางอย่างอยู่แล้วเอามาทำต่อที่บ้านได้ ซึ่ง AI ของเขาเนี่ยครับจะทำทุกอย่างให้มันง่ายขึ้น ไม่ต้องมาตามจดหรือว่าอัดไว้แล้วไปฟังทีหลังนะครับแบบนี้ครับ AI เขาจัดการให้ทั้งหมดเลยนะครับวิธีการใช้งานฟีเจอร์นี้นะครับก็คือถ้าเราใส่หูฟังอยู่สามารถบีบค้างที่ก้านของหูฟังได้เลยนะครับบีบค้างข้างไหนข้างนั้นก็จะทำหน้าที่บันทึกเสียงให้เรานะครับแต่ว่าตัวเสียงเนี่ยจะยังไม่ได้ส่งเข้ามาในมือถือเราโดยตรงเลยนะเขาจะเก็บไว้ในตัวหูฟังก่อนนะครับและเมื่อเราเปิดแอปพลิเคชันเนี่ยครับเขาจะค่อยโหลดเสียงเข้ามาในมือถือของเราเพื่อใช้ในการทำงานต่อได้นะครับโดยในแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสามารถบันทึกเสียงไว้ในหูฟังได้ข้างละ 1 139 นาทีนะครับพูดง่ายๆครับคุณสามารถอัดเสียงได้ยาวๆสูงสุดเนี่ยต่อข้างนะ2ชั่วโมงนะครับหรืออีกแบบหนึ่งครับก็คือถ้าเราไม่ได้ใส่หูฟังหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่อำนวยในการใส่เนี่ยครับคุณสามารถที่จะสไลด์ตัวฝาเปิดเคสขึ้นมานะครับแล้วก็กดปุ่ม Record สีแดงตรงกลางเนี่ยครับเขาก็จะ Record เสียงไว้ในหูฟัง แล้วก็สามารถมาดาวน์โหลดเก็บไว้ในมือถือได้ในภายภาคหลังด้วยนะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือหากเรากำลังโทรหรือประชุมออนไลน์อยู่เราก็สามารถใช้การบีบเพื่อบันทึกการพูดคุยได้เหมือนกันนะครับการบันทึกตรงนี้ครับจะแบ่งเป็น 3 รูปแบบคือ Phone Conference Recording นะครับเขาสามารถที่จะบันทึกเสียงแล้วก็ถอดออกมาเป็นข้อความแบบเรียลไทม์ให้กับเราได้ ในระหว่างที่เรากำลังคุยโทรศัพท์อยู่เลยนะครับแต่ว่าจะต้องเป็นการกดผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับความเจ๋งคือไม่ได้รองรับแค่การโทรปกติอย่างเดียวครับจริงแล้วจะใช้แอปพลิเคชันอะไรก็ได้ครับที่เราลองมาเนี่ยก็จะมีตัว Zoom Google Meet Skype หรืออื่นๆนะครับซึ่งที่เราใช้บ่อยสุดก็จะเป็น Google Meet เนี่ยที่เราใช้ Google Meet อยู่นะครับเขาสามารถทำงานได้จริงแล้วก็เจ๋งมากๆนะครับก็คือบันทึกเสียงแล้วก็ถอดเสียงได้แถมเขายังแบ่งคนให้ด้วยนะครับว่าคนที่ใส่หูฟังอยู่เนี่ยครับหลักๆเลยคือก็จะเป็นชื่อหูฟังเนาะคนที่เราคุยด้วยก็จะเป็น speaker 2 speaker 3 speaker 4 ไปเรื่อยๆเลยนะครับโดยถ้าผู้พูดคนไหนนะครับมีเสียงคนอื่นแทรกมาเขาก็จะตีมาให้เป็นผู้พูดอีกคนหนึ่งแยกออกไปให้เลยนะครับซึ่งอันนี้เจ๋งมากนะครับแต่ว่าอันนี้ครับจะเป็นการทำงานแบบเต็มที่ก็คือต้องกดผ่านแอป VIAIM เท่านั้นนะครับอีกรูปแบบหนึ่งครับก็คืออยู่ดีๆมีคนโทรมาแล้วเราอยากจะอัดเสียงกระทันหันเนี่ยครับก็สามารถทำได้ด้วยการบีบก้านหูฟังนะครับแล้วก็ใช้ฟีเจอร์นี้ได้เลยแต่ว่าข้อมูลเนี่ยจะอยู่ในหูฟังอย่างเดียวนะคุณต้องไปกดดาวน์โหลดลงมาลงในแอปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ให้เขาสร้างข้อความแบบเรียลไทม์แต่สามารถถอดเสียงภายหลังได้ไม่ต้องห่วงนะจากที่เราลองมาครับฟีเจอร์นี้จะบอกอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับว่าเรากำลังบันทึกเสียงอยู่นะครับป้องกันว่าแบบเวลาคุยอะไรที่มันแบบเป็นความลับแล้วเผลอไปกด Record โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงได้เลยครับเขามีระบบปกป้องมาให้อยู่ด้วยหรืออีกหนึ่งฟีเจอร์ครับก็คือตัว Live Recording นะครับตัวนี้ครับก็จะบันทึกการพูดคุยการสัมมนาหรือว่าการแปลสดๆที่คุยกันต่อหน้าได้เลยนะครับมี 2 แบบเช่นเคยครับก็คือแบบเนียนๆด้วยการกดปุ่ม Flash Record ที่อยู่ที่ก้านบีบหูฟังนะครับหรือกดที่กล่องแล้วให้มันบันทึกลงมานะครับหรือจะกดจากแอปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งอันนี้ก็จะทำงานได้อย่างเต็มที่เลยก็คือเขาจะบันทึกเสียงแล้วก็ถอดออกมาเป็นข้อความแบบแยกคนพูดให้นะครับบันทึกได้ทั้ง 2 อย่างไว้แล้วให้ AI ช่วยสรุปแล้วก็ทำ to do list ได้นะครับหรือจะเป็น audio and video recording ครับเคยไหมครับเราฟัง YouTube ยาวๆ หรือว่าเป็นข้อมูลที่มันแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยเราอยากถอดข้อมูลเหล่านี้ครับเอาไปใช้เป็นข้อมูลว่าไม่ต้องมานั่งแบบว่าฟังยาวๆ แล้วต้องมานั่งพิมพ์เองโดยเฉพาะพวกพอดแคสต์เดี๋ยวนี้ยาวเป็นชั่วโมงเลยนะครับเราสามารถใช้ฟีเจอร์ audio and video recording เนี่ยครับใช้หูฟังเนี่ยถอดเสียงจากคลิปนะครับหรือเพลงหรือว่าไฟล์เสียงที่เราได้ยินมาเนี่ยนะครับออกมาเป็นข้อความได้เลย แล้วก็เหมือนกับฟีเจอร์ก่อนหน้าเลยครับสามารถสรุปแล้วก็ทำ to do list ให้กับพวกเราได้นะครับอีกหนึ่งอันนะครับมีชื่อว่า real time transcription นะครับฟีเจอร์ทั้งหมดที่เราพูดมาก่อนหน้านี้ครับสามารถที่จะทำได้อย่างหนึ่งก็คือการแปลภาษาแบบ real time ได้นะครับตัวอย่างเช่น คุณประชุมออนไลน์อยู่นะครับแล้วก็ผู้ร่วมธุรกิจของคุณเป็นชาวต่างชาตินะครับอาจจะเป็นจีนเป็นญี่ปุ่นเป็นอะไรที่เราไม่ได้แบบคุ้นชินมากๆเนี่ยครับเราสามารถทำได้ทั้งการบันทึกเสียงการถอดเป็นข้อความ แล้วก็แปลกลับมาเป็นไทยให้กับเราได้เลยนะครับหรือวิดีโอที่เราดูอยู่นะครับอาจจะเป็นพอดแคสต์ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาจีนที่เราเนี่ยสามารถฟังแล้วก็แปลแบบสดๆได้เป็นเสียงภาษาไทยเลยนะครับแต่ก็จะมีจุดพิจารณานิดหน่อยนะครับตรงที่ว่าฟีเจอร์การแปลเนี้ยสามารถใช้ได้เดือนละ 600 นาที หรือว่าเดือนละประมาณ 10 ชั่วโมงซึ่งส่วนตัวผมแล้วเนี่ยเพียงพออยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคุณต้องการใช้ ให้มันเยอะมากกว่านี้ครับอาจจะต้องเสียเงินซื้อแพ็กเกจเพิ่มแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับฟีเจอร์เนี้ยครับจะรีเซ็ตเวลาจำกัดเนี่ยทุกๆเดือนดังนั้นคุณจะได้เดือนละ10ชั่วโมง10ชั่วโมงไปเรื่อยๆนะครับหรือจะเป็นการบันทึกไว้ก่อนแล้วมาแปลทีหลังนะครับเขาก็จะนับเวลาด้วยเช่นเดียวกันนะโดยภาพรวมแล้วเนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวช่วยในการทำงานที่ดีมากๆนะครับก็คือช่วยเรื่องของการอัดเสียงช่วยในการแปลภาษาแล้วก็ช่วยเรื่องของการสรุปนะครับอย่างน้อยเราสามารถที่จะทำ to do list ได้หรือว่าลดเวลาในการมาทำอะไรที่มันซ้ำซ้อนได้แค่นี้ก็ถือว่าเจ๋งมากๆแล้วสำหรับหูฟังรุ่นหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นการใช้งานในฐานะของหูฟังจริงๆสักรุ่นหนึ่งแล้วแหละนะครับซึ่งการใช้งานในเรื่องของการฟังเพลงเนี่ยครับตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับกล่องเคสที่ดูหรูหรามากๆนะครับมี2สีให้เลือกก็คือสีเงินที่เรากำลังรีวิวนี้แล้วก็สีดำซึ่งจะคล้ายๆกันในเรื่องของตัวผิวสัมผัสแบบด้านนะครับเวลาใช้งานเนี่ยครับคุณจะต้องสไลด์น้องเขาขึ้นมานะครับมันไม่เหมือนกับหลายๆตัวในราคานี้ที่อาจจะต้องเปิดหรืออะไรนะตัวนี้เน้นใช้งานแล้วดูเท่นิดหนึ่งก็คือสไลด์ขึ้นมาเลยนะครับพอเราสไลด์ขึ้นมาครับอีกสิ่งหนึ่งที่คุณจะเห็นได้ชัดเจนเลยคือตัวเขาเนี่ยจะมีไฟ LED เนี่ยซ่อนอยู่ข้างล่างนะครับซึ่งตรงนี้มันจะแสดง status ว่าแบบแบตของกล่องหูฟังเนี่ยเหลือมากเหลือน้อยหรือว่าใกล้จะหมดแล้วนะครับโดยจะแบ่งเป็นสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะครับถัดขึ้นมานิดนึงนะครับก็จะเจอกับปุ่ม Record สีแดงๆนะครับปุ่มนี้แหละครับที่เราใช้ในการสั่งงานในเรื่องของการกด Record เสียงแล้วก็เอาไปใช้ในการแปลภาษาภายหลังหรือสรุปภายหลังได้นะครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวที่ชาร์จพอร์ต USB Type C แล้วก็ปุ่ม Reset หูฟังนะครับซึ่งตรงนี้ผมชอบมากเพราะว่าหูฟังหลายๆตัวในท้องตลาดเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ให้ปุ่ม Reset กันมาแล้วตัวนี้ยังมีปุ่ม Reset มาให้อยู่นะครับเวลาเราสลับ device เยอะๆอะไรเงี้ยตัวนี้มีประโยชน์มากนะครับอีกหนึ่งอย่างที่ราคานี้ไม่ควรให้กันมาก็คือหูฟังตัวนี้ครับรองรับฟีเจอร์ Wireless Charge พูดง่ายครับคุณจะเสียบสายก็ได้คุณจะวางบนแท่น Wireless Charge ก็ได้จะวางอยู่บนฝาหลังสมาร์ทโฟนที่มีฟีเจอร์ Power Share ก็ได้คือใช้งานได้ครอบคลุมทุกเหตุการณ์มากๆอันนี้คือดีมากจริงชอบในส่วนของตัวสเปคหูฟังนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัว Dynamic Driver ขนาด 11 มิลลิเมตรเป็น TPU Titanium Coated Diaphragm นะครับก็คือเป็นการผสานชิ้นส่วนที่ผลิตด้วย TPU แล้วก็ไปเคลือบไทเทเนียมเพื่อได้ไดอะเฟรมที่มีคุณภาพในการส่งเสียงที่สูงมากๆนะครับแม่นยำคมชัดโดยเฉพาะย่านเสียงสูงนะครับเพราะวันนั้นครับยังมีการเพิ่ม voice coil หรือว่าขดลวดเสียงที่ผลิตโดยไดโกกุนะครับซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่นซึ่งผลิตให้มีความตึงของขดลวดสูงขึ้นนะครับเพื่อคุณภาพของเสียงที่แม่นยำและก็ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกนะครับมีข้อพิจารณาอยู่อย่างหนึ่งนะก็คือด้วยความที่เป็นเงาแบบนี้แหละเวลาจะหยิบออกจากกล่องเนี่ยบางทีก็จะหลุดมือได้ง่ายนิดนึงนะครับอันนี้ก็ต้องฝึกให้มันชินหน่อยหนึ่งนะครับหรือไม่ก็ถ้าเกิดเป็นคนมือเล็กเนี่ยก็จะมีปัญหาตรงนี้แต่ว่าเล่าให้ฟังไว้ก่อนนะซึ่งตรงด้านข้างของก้านหูฟังเนี่ยครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับขีดไว้อยู่นะครับเอาไว้สำหรับบีบเพื่อสั่งงานหรือว่าสไลด์ขึ้นสไลด์ลงตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ด้วยนะครับตัวหูฟังครับเป็นแบบ in ear นะครับดังนั้นคนที่แบบว่าชอบใช้งานหูฟังที่เสียงดีเบสแน่นนะครับแล้วก็กันเสียงภายนอกได้ค่อนข้างเยอะตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ด้วยแล้วก็ถ้าใครอยากจะปรับไซส์หูฟังนะครับในกล่องเนี่ยนะครับก็จะมีตัวเซตซิลิโคนไซส์หูฟังมาให้เปลี่ยนด้วยแล้วนะครับจะเป็น S จะเป็น M จะเป็น L ก็เลือกได้เลยตามขนาดที่เราใช้อยู่นะครับ ในส่วนของการฟังเพลงนะครับหูฟังนี้ครับจะเน้นในเรื่องของรายละเอียดเสียงค่อนข้างเยอะเป็น feel แบบกลางๆนะครับมีครบทุกอย่างแบบพอดีพอดีแล้วก็เติมความสนุกเข้าไปนะครับซึ่งถ้าไปเทียบกับหูฟังที่เราเห็นภาพตามง่ายๆนะครับ feeling เสียงของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับ AirPods Pro ที่ปรับแต่งให้มันสนุกขึ้น หรือถ้าอยากให้มันสนุกขึ้นไปอีก หรือว่ารายละเอียดเสียงที่ดีขึ้นไปอีกนะครับตู้หูฟังเนี่ยนะครับรองรับฟีเจอร์เสียงระดับ High Res นะครับแต่ว่าจะเป็น codec แบบ LHDC ซึ่งถ้าใครมีมือถือที่รองรับก็เปิดได้เลยแต่ว่าส่วนตัวผมนะฟังแบบธรรมดาเนี่ยมันก็ดีมากๆอยู่แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเขาเนี่ยครับสามารถปรับเปลี่ยน Equalizer ได้นะครับซึ่ง Equalizer ในแอปเนี่ยจะให้มาเยอะมากถึง 20 EQ นะครับถ้ายังไม่พอนะครับคุณสามารถไป custom เพิ่มเติมได้อีก แต่ว่าอีกด้านหนึ่งครับที่อยากจะเล่าเหมือนกันก็คือฟีเจอร์การตัดเสียงรบกวนที่เขาให้มาเนี่ยนะครับมันก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันใช่ครับคุณฟังไม่ผิดครับมี AI แล้วเสียงดีแล้วมีตัดเสียงรบกวนที่เป็น ANC อีกนะครับหูฟังรุ่นนี้ครับสามารถตัดเสียงรบกวนได้มากถึงลบ 48 เดซิเบลนะครับจากที่ลอง test มาเนี่ยจริงเราก็ไม่ได้ตัดเสียงให้มันแบบเงียบกริบจนแบบว่าไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ว่าจะให้ความเป็นธรรมชาติแล้วก็นุ่มนวลซะมากกว่านะครับคือมันเงียบครับแต่มันไม่อึดอัดไม่รู้สึกโหวงๆยังได้แบบได้ข้างนอกมันนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเสียงที่มันเป็น noise จริงๆ หรือว่าเสียงที่เราหงุดหงิดจริงเนี่ยส่วนใหญ่คือตัดหายให้หมดเลย ซึ่งดีมากๆผมชอบ feel ประมาณนี้นะครับหรือจะเป็นฟีเจอร์ transparency mode หรือว่ารับเสียงภายนอกเข้ามานะครับหูฟังตัวนี้ก็มีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันถามว่ามีเคสอะไรบ้างที่เราต้องเอาเสียงภายนอกเข้ามาอาจจะเป็นเคสที่ว่าต้องการฟังเพลง แต่ว่าก็ต้องการฟังเสียงรอบข้างมาด้วยเช่นประชุมงานอยู่หรือว่าเราต้องการที่จะวิ่งออกกำลังกายริมทางนะครับแล้วก็ต้องการแบบเสียงภายนอกเข้ามาเพื่อลดอุบัติเหตุในการแบบว่าไม่ให้10ล้อมาชนตูดเราอะไรเงี้ยครับตรงนี้ก็สามารถเปิดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเสียงภายนอกที่เข้ามานั้นเป็นยังไงบ้างนะครับทีมงานผมที่ไปลองใช้งานข้างนอกมาเนี่ยเขาบอกว่าเสียงมันเป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็ไม่พยายามดูดเสียงหรือว่า boost เสียงย่านใดย่านหนึ่งมากจนเกินไปนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่หลายๆคนน่าจะได้ใช้งานกันด้วยเหมือนกันก็คือการใช้งานไมค์นะครับหูฟังรุ่นนี้ครับมีไมค์ข้างละ 4 ตัวนะครับรวมกันแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีไมค์มาให้ 8 ตัว ไม่รู้ว่าจะเอาไปเยอะขนาดไหนกันแต่ว่าเขาใส่มาให้แบบว่าเต็มที่ไปเลยนะครับพอมีมาให้ไมค์8ตัวเนี่ยนะครับแน่นอนครับหนึ่งก็คือเวลาเราใช้งานในเรื่องของการบันทึกเสียงหรือว่าอัดเสียงจากตัวไมค์เขาเลยครับมันก็จะชัดเป็นพิเศษนะครับแต่ถ้าเอามาใช้ในการคุยนะครับเขาจะมีตัว in call mic หรือว่าไมค์สำหรับรับเสียงพูดเราโดยเฉพาะนะครับซึ่งมันดีมากๆเพราะว่าหลายๆตัวไม่ได้มีไมค์เฉพาะการจับเสียงพูดคุยตัวนี้มีมาให้ พอมีไมค์คุยแล้วนะครับเขาจะมีตัว feed forward ไมค์นะครับหรือไมค์ตัวนอกที่รับเสียงสภาพแวดล้อมนะครับเพื่อเอามาให้หูฟังเนี่ยตัดเสียงรบกวนด้วยความถี่ที่มันตรงข้ามกันนะครับหรือจะเป็นอีกตัวหนึ่งครับที่เป็นตัว bone conduction microphone ก็คือไมค์ที่ช่วยในการรับเสียงจากแรงสั่นสะเทือนของกระดูกของเรานะครับข้อดีคือเวลาเขาตัดเสียงรบกวนเนี่ยนะครับเขาจะตัดผ่านแรงสั่นสะเทือนเวลาที่เราพูดไม่ได้ตัดซี้ซั้วหรือว่าไม่ได้ตัดจากการรับเสียงจากอากาศอย่างเดียวนะครับซึ่งทำให้ความแม่นยำของการตัดเสียงรบกวนตอนที่คุยก็ดีตอนที่ใช้ ANC ก็ดีมันยิ่งดีขึ้นไปอีก
ส่วนอันนี้นะครับเป็นเสียงจากการจราจรภายนอกที่เราจำลองกันมานะครับ ลองดูนะครับว่า เสียงผมชัดมากน้อยแค่ไหน 1 2 3 4 5
ส่วนอันนี้เป็นสถานการณ์ที่มีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะนะครับ ลองดูว่าเขาตัดเสียงรบกวนได้ดีแค่ไหนนะ
1 2 3 4 5
อีกหนึ่ง part นะครับที่อยากจะชมเหมือนกันก็คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับอย่างที่บอกครับว่าหูฟังรุ่นนี้ครับนอกเหนือจากที่คุณจะสามารถชาร์จด้วยพอร์ต Type C ได้แล้วเนี่ยครับเขายังรองรับฟีเจอร์ Wireless Charge ด้วยนะครับเผื่อว่าใครออกไปทำงานข้างนอกแล้วแบบไม่ได้เอาที่ชาร์จไปใช้มือถือเป็นแท่น Wireless Charge หรือใช้ Wireless Charge ของคนอื่นอย่างเงี้ยก็สามารถใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าเอาความอึดของแบตหูฟังมาคุยกันเนี่ยนะครับหูฟังตัวนี้แบตอึดมากครับแบตเตอรี่ในการใช้งานเนี่ยที่เขาเคลมมาจากสเปคเลยนะเขาบอกว่าถ้าฟังอย่างเดียวจากหูฟังนะครับจะฟังได้อยู่ที่ประมาณ 9 ชั่วโมงนะครับผมกับทีมงานก็เลยอยากจะรู้ครับว่ามันอึดจริงแบบที่เขาเคลมมาหรือเปล่าก็เลยเอาไปเปิดเพลงมานะครับในการเปิดเพลงของเราเนี่ยนะครับเราก็จะเปิดเสียงที่ 50% แล้วก็ไม่เปิด ANC นะครับเปิด test นะครับประมาณ 6 ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป 70% นะครับถ้าเรามาเฉลี่ยเป็นชั่วโมงเนี่ยครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 11% ใน 1 ชั่วโมงนะครับพูดง่ายๆถ้ามีแบตเตอรี่เต็ม 100% คุณสามารถที่จะฟังเพลงได้ต่อเนื่องยาวนานเนี่ยประมาณ 9 ชั่วโมง และนี่คือฟังเฉพาะตัวก้านหูฟังเท่านั้นนะครับถ้ารวมกับการชาร์จซ้ำในหูฟังอีกประมาณ 3-4 รอบก็อยู่ได้นานกว่านี้มากๆนะครับหรือจะเป็นฟีเจอร์เสริมอื่นๆนะครับในการฟังเพลงซึ่งหูฟังเนี้ยมีฟีเจอร์เสริมมาให้เยอะมากๆนะครับหลักๆเลยนะก็คือตัวเคสรองรับการชาร์จไร้สายนะครับมี game mode มาให้นะครับซึ่งเปิดได้ 2 อย่างเลยก็คือ game mode เพื่อลดความ delay นะครับแล้วก็ใน EQ ก็จะมี game mode สำหรับเกม PUBG โดยเฉพาะนะครับมันจะ boost เสียงเท้าแล้วก็เสียงระเบิดภายในเกมให้มันสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับหรือจะเป็นฟีเจอร์ Find My Earbud นะครับซึ่งเท่มากคือไม่ได้ส่งเสียงอย่างเดียวนะครับแต่เขาจะส่งตำแหน่งที่เป็นแบบสุดท้ายของหูฟังอะมาโชว์ในแอป แล้วเราสามารถใช้ Map Search ได้เลยนะครับและยิ่งไปกว่านั้นพอเรากดใน Map Search มันก็จะเด้งไปที่ Google Map โดยอัตโนมัติ ซึ่งหลายๆแบรนด์เนี่ยครับเวลาเรากด Map Search เนี่ยมันจะไปขึ้น map จีน ตัวนี้ขึ้น map ของประเทศไทยก็คือแบบเท่มาก และนี่ทั้งหมดครับของการรีวิว VIAIM Red Dot นะครับหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดเลยจากทาง VIAIM ที่ได้เข้ามาขายในบ้านเรานะครับราคาแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้แต่ว่าส่วนตัวผมนะถ้ากำลังมองหาหูฟังสักรุ่นหนึ่งนะครับที่ฟังเพลงดีมีฟีเจอร์ AI ไมค์ชัดที่สำคัญครับ record เสียงได้ในตัวแล้วก็สามารถเอามาใช้งานด้านอื่นได้ด้วยเช่นแปลภาษาสรุปข้อความคือมันทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นมากๆคลิปถัดไปอยากดูรีวิวหูฟังรุ่นไหนอีกนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับวันนี้ผมตั้มกับหูฟัง VIAIM Red Dot ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ